แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพอใจการให้ถ้อยแถลงทางวาจาทีมต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารในศาลโลกของไทยที่สามารถชี้แจงได้ทุกประเด็นหวังศาลโลกจะให้ความยุติธรรม ย้ำยังยึดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยสันติ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาลงมติกำหนดเวลาแปรยติร่างรัฐธรรมนูญย้ำการเลื่อนพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมเป็นการนิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนจึงไม่น่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้ง สิบเอ็ดนาฬิกาตรงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเผยยอดรวม เจ็ด วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์จากวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนเกิดอุบัติเหตุรวม สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครั้งมีผู้เสียชีวิตรวม สามร้อยยี่สิบเอ็ด รายและบาดเจ็บ สามพันสี่สิบ ราย สิบเอ็ดนาฬิกาตรงดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมไทยเดือนมีนาคมอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสามจุดห้า ปรับตัวลดลงจากระดับ เก้าสิบห้าจุดห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นการลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สามเพราะผู้ประกอบการยังกังวลกับการแข็งค่าของเงินบาท สิบเอ็ดนาฬิกาตรงปากีสถานอนุญาตให้สาวประเภทสองลงสมัครเลือกตั้งได้เป็นครั้งแรกในการเลือกตั้งที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมและบินเดียราน่าเป็นหนึ่งในสาวประเภทสองที่ลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นเมืองการาจี